โอ้ประทับใจมากเลยแหละ
อืมประทับใจมากๆเลยค่ะ
เออ เอาอย่างคนที่คิดว่ายังไงแล้วไม่หายแล้ว
อืมหมดหนทางแล้ว
หมดหนทางแล้วที่เราอย่างเราไปตรวจกลัวเป็นมะเร็งปากมดลูกก็กลัวเนาะ
คิดอะไรไม่ออกท้อใจ อืม
คนเราก็กลัวจริงๆนะไม่ใช่ว่ากลัวเล่นนะ
อืม
เออถือว่ามันไม่หายแล้วมากินตัวนี้มันแห้งจริงๆแห้งตั้งแต่แผงแรกเลย
อืม โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
เอาจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบเอาใจผลิตภัณฑ์ของเขานะมันแห้งจริงๆ
อืม ค่ะ
คนเป็นมาเยอะแล้วน่ะสวัสดีค่ะ
แล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สังวานค่ะก่อนอื่นเลยขอให้พี่สังวานแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
พี่ชื่อสังวานทวรสันค่ะ
ค่ะพี่สังวานอยู่ที่ไหนคะ
ที่โคราชจ้ะ
อ๋อค่ะแล้วก่อนที่จะทานตัว Rixie เนี้ยค่ะอยากจะรู้ว่าพี่สังวานเนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้างอะคะ
โอ้ก็เป็นเยอะนะคะเป็นตกขาว
อืมค่ะ
เป็นในมดลูก
อ๋อแล้วเป็นมานานหรือยังคะตรงนี้
เป็น มาหกเจ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้นานมากเลยค่ะ
เป็นนานแล้ว
อืมแล้วมีอาการแบบเป็นยังไงบ้างอะคะก่อนที่จะมากินเนี่ยมีอาการแบบ
มันก็รักษาไปเยอะเหมือนกันนะถ้าเป็นเงินก็หมดไปเยอะกว่านี้อีก
อืม
แต่นี่ก็ลองเล่นเฟซเล่นไลน์ดู
ค่ะ
ก็เจอก็เลยลอง
อ๋อแล้วพี่สังวานเนี่ยมีความประทับใจในตัว Rixie ยังไงบ้าง
โอ้ประทับใจมากเลยแหละ
อืมประทับใจมากๆเลยค่ะ
เออ เอาอย่างคนที่คิดว่ายังไงแล้วไม่หายแล้ว
อืมหมดหนทางแล้ว
หมดหนทางแล้วที่เราอย่างเราไปตรวจกลัวเป็นมะเร็งปากมดลูกก็กลัวเนาะ
คิดอะไรไม่ออกท้อใจ อืม
คนเราก็กลัวจริงๆนะไม่ใช่ว่ากลัวเล่นนะ
อืม
เออถือว่ามันไม่หายแล้วมากินตัวนี้มันแห้งจริงๆแห้งตั้งแต่แผงแรกเลย
อืม โอ้เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
เอาจริงๆนะไม่ใช่ว่าแบบเอาใจผลิตภัณฑ์ของเขานะมันแห้งจริงๆ
อืม ค่ะ
คนเป็นมาเยอะแล้วน่ะเอา
แล้ว อืมค่ะแล้ววันนี้พี่สังวานนี่เลยใช่ไหมคะที่พี่สังวานทานอ่ะพี่สังวานแกะดูเลยวันนี้พี่สังวานจะมาทานให้เราดูด้วยเนาะว่าพี่สังวานเขาทานจริงๆไหมนะคะค่ะอันนี้เลยเนาะพกติดตัวตลอดเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ พวกค่ะ
โอ้พกติดตัวตลอดเลยเนาะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้กล่องที่เท่าไหร่ละคะ
นี่ กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ
กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ
จ้ะ
ค่ะพี่สังวานทานมากี่กล่องละทั้งหมด
โอ้สี่กล่องห้ากล่องเนาะ
สี่กล่องแล้วค่ะพี่สังวานนี่แบบตัดสินใจซื้อกับเรานี่แบบว่า
เออซื้อเป็นล็อตเลยแหละ
กิน โอ้โหซื้อเป็นหลอดเลยเนาะค่ะโอเคค่ะถ้าไงเดี๋ยวพี่สังวานจะทานให้ดูเนาะค่ะเดี๋ยวดูกันเลยนะคะ
คนเรามันอยากหายก็ต้องซื้อเลยเนาะมันแพงก็แพงอยู่แต่มันได้ผลดี
อืมก็เลยตัดสินใจซื้อเลย
ผลตอบแทนมาน่ะดีบางคนเขาว่ามันแพงเกินแต่
อืม อ๋อ
คิดอยู่ว่าถ้าไม่ตายก็หาได้เนาะตังเนาะ
อ๋อค่ะ
จริงนะ กินก่อน
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ อืม เห็นไหมคะว่า Rixie เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วพี่สังวานเนี่ยเอออยากจะฝากอะไรกับคนทางบ้านไหมที่มีอาการแบบพี่สังวานนะคะ
โอ้ ซื้อกินไปเถอะมันแต่ผลละมามันคุ้มค่ามากๆเลย
อืม มันคุ้มค่ามาก
จริงๆตามหามากินนี่มันหลายปีแล้วนะที่เป็นมาน่ะ
ๆอืม
แต่ถ้าว่าไปซื้อตัวอื่นมันก็หมดตังค์ไปเยอะอย่างว่าแหละเนาะ
อืม ค่ะ
หมดไปเยอะอันนี้แค่สี่พัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยซื้อเลย
ซื้อไปเลย
อ๋อ ค่ะ
แต่มันก็หาได้อยู่ตังค์
<laughs> โอเคค่ะ ก็วันนี้เนาะเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่สังวานมากๆเลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ